ถึงบ้านตัวเองแล้ว โอ้ย เล่นเอาแย่เลยนะทุกคน หมดแรงเลย เดี๋ยวต้องหา สวัสดีครับผม พบกับผมหนุ่ม เจ็ทเข้ อีกแล้วนะทุกคน วันนี้เราก็เข้ามาในป่าหน้าผาตรงนี้อีกแล้วนะทุกคนนะ ผมเนี่ยก็ได้เข้ามากับแม่นางนะ แม่นางอยู่นู่น ก็คือแม่นางอยากกินเห็ดอีกแล้วนะทุกคน ก็เลยพาแม่นางเข้ามาหาเห็ดจมูกหมูอีกเช่นเคยนะทุกคนนะ แต่ดูดิบรรยากาศตอนกลางวันหลังจากฝนตกนะ โห บรรยากาศสวยงามมากเลยนะทุกคนนะ บริเวณหน้าผาตรงนี้ปกคลุมไปด้วยใบไม้เขียวๆเลยนะ ดูสวยมาก ทำไมแม่นางถึงชอบมาเส้นทางแถวนี้บ่อยนะ เพราะว่าเส้นทางแถวนี้ใกล้เคียงทางเข้าของบ้านแม่นางลับแลนะทุกคน ก็เลยชอบมาอยู่บริเวณตรงนี้ประจำนะทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวพาทุกคนไปดูเห็ดที่แม่นางจะหาให้เรากินนะทุกคนนะ เขาเรียกว่าเห็ดจมูกหมูนะ ไม่รู้ว่าตอนกลางวันเนี่ย มันจะ <laughs> เจอหรือเปล่านะ แต่ผมว่าน่าจะเจอนะ เพราะว่าฝนเนี่ยก็ยังตกอยู่นะ ถ้าฝนตกอยู่แสดงว่ามันก็น่าจะยังมีให้เราได้เก็บอยู่นะ โอ้ บริเวณป่าตรงนี้สวยงามสุด อุ้ย มีรอยไก่ขี้คุ้ยเขี่ยนะทุกคน อันนี้ไก่ป่าแน่นอนเลยนะ นี่ ดูบรรยากาศดิ เขียวไปหมดเลยนะ แล้วปกคลุมไปด้วยต้นไม้เขียวๆตลอดแนวเลย นางก็เดินไปนู่นแล้วนะทุกคน เจอเปล่าไปนาง อะไรอะเห็ดเหรอ
นี่นี่
โอ้ยจริงด้วยเห็ดจมูกหมูเต็มเลยนะทุกคน โอ้เป็นดงเลยอันเนี้ย
โอ้มันก็ ตรงนู้นข้างบนน่ะ
นี่ดูดิ อันนี้มันยังเป็น
ตัวเล็กอยู่
ยังเลย ดอกเล็กอยู่เลยนะ แล้วก็มันจะขึ้นตามต้นไม้อย่างนี้เลยนะ
โอ้นี่อุ๊ยอันนี้อะไรอะ
อุ้ยอันนี้ดอกเป็นเริ่มเลยดูดิ
โอ้โหอยู่ใต้ต้นไม้
เอาเก็บเลย
อืม
ดอกเป็นเริ่มเลย นี่ไหนขอดูหน่อย นี่โอ้โห นี่เห็ดจมูกหมูนะ อ่ะถ่ายให้เรามั้งเดี๋ยวเราจะ เก็บ
จะเอาถุงไหม เอาถุง
นี่ดูดิ ว้าว โคตรเยอะ อุ้ยอันนี้มันยังเล็กอยู่อะเอาไปด้วยไหม
ไม่ต้องเอาอันเล็ก
แล้วมันจะโตไหม
เดี๋ยวมันก็โต ข้างบนนู่นน่ะ
อ๋อ นุ่มมากเลยนะทุกคน เหมือนอะไรไม่รู้บอกไม่ถูกแต่เหมือนเคยจับ นุ่มๆ เหมือนเคยสัมผัสนะทุกคนนะ ไม่รู้ว่าแต่ว่าโอ้ย น้ำแตกแล้ว
ทำไมมันชอบขึ้นตรงซอกไม้
โอ้ยนี่เป็นถุงแล้วนะ โอ้โหนี่ แม่นางมาดูนี่ดิ นี่ โอ้โห ลามไปนู้นเลยนะเห็นปะ นั่นน่ะ
อืม
โอ้ยดอกเบลอเลย
โอ้ยมีเต็มเลย
นี่ดูดิ ว้าวดอกใหญ่มาก นี่มันมีน้ำด้วยนะทุกคนนะเวลาเรา หลงทางในป่าหรือไม่มีน้ำกินนะเราก็จะ โอ้ยรสชาติมันเหมือนน้ำเปล่านี่แหละ
มันอมน้ำ
แก้กระหายน้ำได้ดีเลยนะ กินได้เลยนะทุกคน นี่ดูดิน้ำเนี่ยดูดิ ว้าว เยอะมากเลยดูดิ วันนี้ได้กินยำอีกแล้วทุกคน มุ้ยมีเยอะ ไม่รู้ว่า ผู้ชมทางบ้านจะรู้จักหรือเปล่านะ ดูดิ แต่ว่าเอาไปยำบอกเลยนะทุกคนว่าแซ่บหลาย ผมว่ารสชาติมันคล้ายๆกับ เห็ดหูหนูนะ เห็ดหูหนูของบ้านเรานะ ดูดิ นี่ดอกเบลเลอร์ ไอ้พวกนี้มันจะขึ้นอยู่กับ ติดกับอันนี้นะ ไม้ลูกไม้เนี่ยไม้ที่แบบ
ผุผุ
ผุผุเนี่ยไม้ผุพังเนี่ย อะไรที่ขึ้นในตอไม้เนี่ยเรากินได้หมดเลยนะทุกคน อะไรที่งอกเห็ดที่งอกจากตอไม้เนี่ย นี่หูดอกเบลเลอร์เลย ดอกเยอะมากเลยนะ เยอะมาก แบ่ง ต้องธรรมชาติแล้วก็สมบูรณ์ด้วยนะทุกคนนะมันถึงได้ขึ้นอย่างนี้นะ ถ้าไม่สมบูรณ์มันจะไม่มีเลย มันจะมีน้อยนะ อันนี้ขึ้นแบบเป็นดงเลยนะ แล้วเยอะมาก
ข้างหลังนี่ เนี่ย มันอยู่ตรงซอก
มันยัง เล็กอยู่เก็บไปก่อนเถอะ
เนี่ยอันเลย
ไหน นี่ตรงนี้ก็มีนี่ อุ้ยอันนี้ น่าเก็บอะเก็บไปเถอะ เยอะมากเลยดูดิขึ้นอยู่กับเปลือกไม้ สุดยอด อุ้ยน่าเชื่อว่ามันจะเยอะขนาดนี้
ฝนเพิ่งจะตกไป เมื่อวานเนาะ
แต่ก็ บรรยากาศก็เหมือนฝนจะตกอีกรอบหนึ่งนะ
ใช่ ก็เลยขึ้น มีให้กินทุกวันเลย
แล้วนางก็ชอบกินซะด้วย
นี่ไงเธอมา เรามาถึงบ้านแล้วเหรอเนี่ย นี่
โอ้
เราไม่ได้มานานมาก
นี่เป็นทางเข้า หน้าถ้ำของ เมืองลับแลนะทุกคนนะ ก็ไม่ได้พานางมาตรงนี้ นานพอสมควรแล้ว คิดถึงวะ
มีถ้ำสมบัติด้วยนะ
ข้างในเนี่ยเหรอ
ใช่ ที่เราเคยพาเธอมา
ที่ถ้ำ อ๋อเออ
ที่มีงูอ่ะจำได้ไหม
ใช่มีงูเฝ้าอยู่ดิ อันตราย อยู่แบบนี้แหละอยู่แบบ จนๆก็ดีนะ อยู่แบบจนๆดีกว่านะทุกคนนะถ้าอยู่แบบ คนรวยมันจะใช้ชีวิตยากหน่อย โอ้ยบรรยากาศสวยงามมากเลยนะ เนาะแม่นางเนาะไม่ได้มานานละ
ฝนตกใหม่
อุ้ยนี่ไง นี่
ๆจมูกหมู
จมูกหมู
มา ถือ
ไม่เอาไปหมดหรอกมั้ง โอ้เยอะ ตรงนี้มีเยอะมาก ถ้าได้เจอเห็ดโคนสัก ได้เจอเห็ดโคนสักดงนึงก็ดี เนี่ยรอยใกล้ป้าดูดิ ใช่ไหม นี่เป็นรอยใกล้ป้านะทุกคนนี่
อืม
แต่เรามันได้ยินเสียงเรามันก็จะ เห็นแล้ว หมูเยอะมากเลยนะทุกคน นี่ไง เจออีกแล้วอุ้ยมันขึ้นตามกิ่งไม้อย่างนี้เลย ดอกใหญ่มาก สงสัยผมจะต้องอุ้ย ดูดิ ขึ้นสวยมาก
ว้า
นี่ผมต้องทนมีกิ้งกือด้วยนะ
มีใครชอบกินบ้าง มีใครชอบกินบ้าง อืม
นี่เราต้องทนกิน
เอาเถอะ
เห็ดจมูกหมูอีก กี่เดือนมาเนี่ย กินจนกว่าจะเบื่อทุกคนนะ สงสัยผมต้อง ทนกินเมนูจมูกหมูนี้อีกหลายวันเลยนะ เพราะว่าเป็นของโปรดของ แม่นางลับแล แต่ก็อร่อยอยู่นะ
เสียงอะไรอ่ะ เมื่อกี้เธอได้ยินไหม
มีรังกระรอกอยู่ข้างบนนู้น เห็นรังกระรอกไหม โอ้ยมดกัด
<laughs>
นี่ดูดิดูดิ
อะไร
เห็ด
อ๋อ
จมูกหมู อุ้ย นี่มันเถาวัลย์หลงหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยไม้เถาแบบนี้หายากนะทุกคน แต่ว่ามันผุแล้ว นี่ทุกคนไม้ไม่ให้เป็นเถาเลื้อยๆล้อมรอบเนี่ย
มันเป็นรากไม้ของไอ้ต้น
ดูดิเป็นถุงเลยอ่ะ
ว้าว
แสดงถึง
เหมือนตีนช้าง
เนี่ยบางทีเขาก็เรียกเห็ดตีนช้าง บางทีเขาก็เรียกเห็ดจมูกหมู มันก็เหมือนตีนช้างนั่นแหละ เพราะบางทีเขาก็เรียกเห็ดตีนช้างนะ มีเยอะมาก จะกินหมดเลยเนี่ย คิดถึงบ้านไหม
คิดถึงอยู่
เรา เข้าไปใน ถ้ำกันไหม ไปเปลี่ยนบรรยากาศกันดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องก่อนนะ เดี๋ยวผมเนี่ย จะไปเที่ยว บ้านของนางลับแลนะทุกคน เราไปเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างดีกว่า ไปกันเลย อะไรอะ มาตอกปลา ถึงบ้านตัวเองได้แล้ว โอ้ย เล่นเอาแย่เลยนะทุกคน หมดแรงเลย เดี๋ยวต้องห้ามกลับบ้านเลยนะ โอ้ย ไป แม่นางเรากลับกันเถอะ หมดแรงอีกเช่นเคยนะ <laughs> สงสัยจะชอบบรรยากาศใหม่ๆนะทุกคน เล่นเอาหมดแรงเลย วันนี้ผมก็ได้เห็ดจมูกหมูกลับบ้านเต็มถุงแล้วนะ ก็ วันนี้ผมก็ ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะ สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกัน คลิปต่อไปนะทุกคนนะ สวัสดีครับ